เคยสงสัยไหมครับว่าโช้ค Airmatic เนี่ยมันนุ่มจริงหรือเปล่า อย่างแรกเลยก็คือผมจะขับรถ EQS คันนี้ที่มีโช้ค Airmatic ข้ามลูกระนาดนะครับผม นอกจากนั้นกล้องที่ถ่ายผมอยู่นะตอนนี้ได้ปิดระบบกันสั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าหากว่าโช้คมันนุ่มจริงๆ กล้องก็จะไม่สั่นใช่ไหมครับผม มา นุ่มมากๆเลยนะครับผม กล้องสั่นไหมครับ ถ้าหากว่ากล้องไม่สั่นแสดงว่าโช้คนุ่มจริงๆนะฮะแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมยังคิดว่าเนี่ย เอ้ย นี่มันเป็นการทดลองแบบไม่เสถียรไม่เข้าท่านะครับผม ผมจะเอาแก้วน้ำมาไว้ภายในรถนะครับผม แล้วก็ขับผ่านลูกระนาดตัวเดิม แล้วดูว่าน้ำจะหกหรือเปล่านะครับผม ไปลองกันเลย เอาแล้วนะครับผม ในมือของผมก็จะมีแก้วน้ำที่ถูกเติมน้ำไปเกือบเต็มแก้วนะครับผม แล้วผมจะวางแก้วน้ำนี้เข้าไปที่ช่องวางแก้วนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือขับที่ความเร็วคงที่ข้ามลูกระนาดเดิมเมื่อกี้เลย แล้วเรามาดูกันนะครับผมว่า